อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมนายอธิป วาซัน ม.6/1 เลขที่ 27 วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับวิชาหะดีษนะครับผม หัวข้อที่เราจะเสนอก็คือหะดีษบทที่ 5 ห้ามอุตริในศาสนา ดังตัวบทที่ว่า อันนะยูอานิลอับติดาอีฟิดดีน อันอุมมิมุมินีนะอุมมิอับดิลลาฮิอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัตกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุน รอวาฮุบุคอรีริยุมุสลิม วะฟีริวายะตินลิมุสลิม มันอามิลาอามัลันไลซะอะลัยฮิอัม รุนาฟะฮุวะรัดดุน ความว่าจากบรรดาของศรัทธาชนทั้งหลาย อุมมุอับดิลละห์นั่นคือท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าใครก็ตามที่อุตริในกิจการศาสนาของเรานี้ ซึ่งสิ่งที่เราไม่ได้สั่งใช้ ดังนั้นสิ่งที่อุตริขึ้นมาย่อมถูกปฏิเสธ บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม และในการบันทึกของมุสลิมมีสำนวนว่า ใครก็ตามที่ปฏิบัติกิจการใดกิจการหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้สั่งใช้ ดังนั้นกิจการนั้น จะถูกปฏิเสธ สิ่งที่ได้รับจากหะดีษนี้นะครับก็คือ อย่าเสียเวลากับการทำอะไรที่สูญเปล่า และยังถูกบันทึกความบาปอีก ทุกการงานที่อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งใช้ ทุกการงานนั้นย่อมถูกปฏิเสธ ช่วยกันห้ามปรามอุตริในศาสนา มุสลิมควรปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ ไม่ใช่ใช้คารมของตัวเองอุตริมันขึ้นมา อุตริกรรมทุกชนิดนั้นคือการหลงผิด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์